สวัสดีครับ ก็มาถึง อี พี ที่ ห้า นะครับ ของการสอนปรับแต่ง adminlte เวอร์ชันสาม นะครับผมอ่ะในคลิปก่อนหน้านี้มีสอนอะไรบ้างครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่ง นะครับ แนะนำการดาวน์โหลดแล้วก็การใช้งานนะครับ อี พี สอง ครับ แนะนำการ remove alert demo dot js ออกไปนะครับ อี พี ที่ สาม ครับ แนะนำการเปลี่ยนสีเมนู navbar แล้วก็ อี พี ที่ สี่ ครับ แนะนำการเปลี่ยนสีเมนู sidebar นะครับผมก็คือที่มันแสดงสีแดงตอนนี้นะครับผมอ่ะข้างบนเป็น navbar ด้านซ้ายนะเป็น sidebar เมนูนะครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับหน้าที่จะต้องใช้จริงๆนะครับผมออย่างที่เราดาวน์โหลดตัว adminlte เวอร์ชันสาม มาเนี่ยนะครับมันมีหลายส่วนให้ใช้มากนะให้เรียกใช้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ผมจะมาแนะนำส่วนที่ต้องใช้งานจริงๆ ในการทำระบบ หรือว่าทำเทมเพลตหลังบ้านนะครับผมอ่ะผมขอยกตัวอย่างระบบที่เอาตัว adminlte เวอร์ชันสาม ไปใช้นะครับผมอ่ะระบบห้องสมุดห้องนี้นะครับระบบนี้ครับผมอ่ะอย่างเมื่อเราล็อกอินเข้ามานะถ้าใครอยากเข้ามาลองเล่นครับอยู่ที่ลิงก์นี้นะอ่ะนี่ครับอยู่ที่ลิงก์นี้นะตัวหลังบ้านของระบบห้องสมุดนะครับก็ใช้ adminlte เวอร์ชันสาม เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับผมอ่ะเข้ามาหน้าหลักเจออะไรครับก็เจอหน้าแดชบอร์ดเห็นไหมครับเจอหน้าแดชบอร์ดเช่นเดียวกันแต่ส่วนที่มีคืออะไรครับนี่ครับกล่องสี่กล่องนี้เห็นไหมครับมีอ่า new order bounce rate นะครับ user registration แล้วก็ unique visitor นะครับมีสี่บล็อกอันนี้ก็มีสี่บล็อกเหมือนกันนะครับจำนวนหนังสือจำนวนสมาชิกจำนวนการยืมค่าปรับนะเพราะฉะนั้นหน้าแรกที่เราจะต้องใช้นะก็คือหน้า index dot html หน้านี้ครับหน้าแรกครับต่อไปครับตัวอย่างนะครับถ้าเราคลิกตามเมนูต่างๆครับอย่างเช่นเมนูหนังสืออ่ะพอคลิกเข้าไปเจออะไรครับอ่ะเจอข้อมูลในตารางครับซึ่งตารางตรงนี้ครับใช้อะไรครับก็จะใช้ data table ครับต่อไปผมก็จะแนะนำหน้าที่สองที่จะต้องใช้งานนะครับผมอ่ะเรามาที่เมนูนี้ครับ table ครับอ่ะคลิกกระจายออกมาและเราเลือกคลิกเมนูนี้ครับ data table นะครับผมอ่ะคลิก data table ครับอ่านี่ครับหน้าที่จะต้องใช้แต่เราไม่ได้ใช้ด้านบนนะนะครับเราจะใช้ด้านล่างนะครับที่เป็น data table with default feature นะครับอ่านี่คือส่วนที่เราจะใช้อ่านี่ครับมีอ่า sorting ได้ด้วยนะครับมี search ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมอ่า sorting ได้ทุกคอลัมน์เลยแล้วก็สามารถ copy ได้สามารถ export เป็น ซี เอส วี ได้สามารถ export เป็น Excel ได้ พี ดี เอฟ print อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างนะครับผมนี่คือหน้าที่สองที่เราจะใช้ก็คือ data table แต่เราใช้ส่วนด้านล่างนะอ่าเดี๋ยวก็จะพาสอนปรับแต่งเช่นเดียวกันนะครับอ่าเห็นไหมครับต่อไปหน้าที่สามครับอย่างเช่นเราคลิกเพิ่มข้อมูลหนังสือ อ่า นี่ครับ นี่คือหน้าฟอร์มที่เราต้องใช้ เพราะฉะนั้นหน้าที่สามครับก็คือหน้าฟอร์มครับ อ่า back กลับไปก่อนนะ หน้าฟอร์มครับ เรามาที่เมนูฟอร์มครับ อ่า นี่ครับ ฟอร์มที่เราจะใช้ครับ เราจะใช้ตัวนี้ครับ ที่เป็น editor นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีตัวนี้ครับ อ่ะ คลิกเข้าไปครับตัว editor นะครับ เพราะว่ามี text editor ที่ชื่อว่า summer note อ่า ซึ่งตัวนี้ก็สามารถจัด format ของข้อความได้นะครับผม อ่ะ อย่างเช่นนะ จัดเป็น เป็นลำดับเป็นข้อ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็ทำได้เหมือนกัน แล้วก็ใส่สี อ่า นี่ครับ เวลาเราส่งไปมันก็จะส่ง อ่า แท็ก ซี เอส เอส นะครับผม ซี เอส เอส ต่างๆ ที่เกี่ยวกับการจัดข้อความเนี้ยไปเก็บในคอลัมน์ด้วยนะครับ อันนี้คือตอนที่เราทำระบบแล้วนะ อ่ะ นี่ก็คือหน้าที่สาม ส่วน อ่า ฟอร์มอื่นๆนะครับ พวกนี้มันก็มีอยู่แล้วนะ ถ้าเรา ถ้าเรา อ่า ตัดเอาแค่ตัว editor ตัวเดียวนะ มันมีไปด้วยกันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ สรุปง่ายๆครับ จากตัวอย่างนะ หน้าแรกครับ หน้าแรกก็คือหน้า dashboard อ่า นี่ครับที่เราจะใช้ หน้าที่สองก็คือหน้าตารางที่เป็น data table แล้วก็หน้าที่สามคือหน้าฟอร์ม สรุปนะครับ adminlte นะครับ เราโหลดมาตั้งหลายเมกนะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกทีว่ากี่เมกนะครับ อ่ะ เราโหลดมาทั้งหมดแตกไฟล์มาแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมกนะครับ แต่ที่เราได้ใช้จริงๆ คือแค่สามหน้านะครับ ย้ำอีกทีนึงนะ อันแรกครับ หน้า dashboard อันที่สองครับ หน้าฟอร์มครับ Form Editor นะครับ Editor ตัวนี้นะครับ แล้วก็อันที่สามครับ Data Table นะครับ สรุปใช้สามหน้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปผมจะพาตัดแต่ละส่วนออกที่ไม่จำเป็นเฉพาะสามหน้านี้นะ แล้วก็ส่วนอื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงในสามหน้านี้ผมก็จะตัดออกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะเหลือแค่ที่ต้องการใช้งานจริงๆ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมกะไบต์นะครับ ก็จะเหลือประมาณไม่ถึง ห้าสิบ เมกะไบต์ ก็จะทำให้ขนาดเราใช้ขนาดพื้นที่ประหยัดมากขึ้นนะครับผมอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะพาแยกแต่ละส่วนออกนะครับอ่ะคร่าวๆไว้ก่อนอย่างเช่นหน้าแดชบอร์ดด้านล่างครับที่เป็นกราฟอ่าเราจะไม่ใช้ของเขา เราจะไม่ใช้ของ adminlte ที่มีให้นะครับ เราก็จะใช้ตัว Highchart นะสมมุตินะตัว Highchart แบบนี้นะนี่ครับ Highchart ก็มีให้ใช้กราฟรูปแบบอ่าหลายแบบนะครับ แล้วก็ฟอร์มก็อย่างที่บอกครับอ่าพาใช้ที่เป็น editor แล้วก็ส่วนอื่นที่เป็น input อื่นๆเราก็ยังสามารถใช้งานที่เป็นคลาสของ Bootstrap ได้ตามปกติ แล้วก็ที่เป็น tag table นะครับอ่าที่เป็น data table ครับอ่าก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปย้ำอีกทีนึงนะ จะพาตัดแต่ละหน้าออกนะครับสามหน้าแรกก่อนก็คือ index data table แล้วก็ form editor นะครับ ตัดส่วนที่จะใช้จริงๆก่อน สาม หน้าแรก แล้วก็ คลิปต่อๆไปก็จะพาตัดส่วนที่ไม่ได้กล่าวถึงนะครับในสามหน้านี้นะครับเพื่อให้เราประหยัดพื้นที่มากขึ้นนะครับผมอ่ะถือว่าเป็นการพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันโอเคครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ